ลองกล้อง iPhone 12 และ iPhone 12 Pro Max สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ
ผมบกบอยนะครับ
นะฮะวันนี้มากัน 2 คนนะครับ เรา 2 คนเนี่ยได้เอา iPhone 12 แล้วก็ 12 Pro Max ไปลองใช้กล้องดู ไปเดินถ่ายรูปตามที่ต่างๆ แล้วก็เลยมาทำคลิปนี้นะครับ มาเล่าให้ฟังว่ากล้องของ iPhone 12 และ 12 Pro Max เนี่ยมันดีขึ้นแค่ไหน
อ่าฮะ
วันนี้ยังไม่ได้รีวิวเรื่องอื่นเลยนะ พูดเรื่องกล้องอย่างเดียวเลย
จริงๆมันเป็นเรื่องที่คนที่ฮือฮากันมากด้วยเรื่องกล้อง
ใช่ แล้วเรื่องอื่นเราก็ไม่รู้จะรีวิวอะไร เพราะว่า iPhone มันก็ใช้งานดีอยู่แล้ว
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่คราวนี้ Apple บอกว่าเป็นปีแห่งการก้าวกระโดด
โอ้โห ใช้คำนี้เลย
ใช้คำนี้ก็เขาใช้คำนี้เลย
นี
ซึ่งมันก็รู้สึกจริงๆว่ามันกระโดดมาเยอะจริงๆกับตัวกล้องจากอ่ะถ้าเทียบปีที่แล้วก็iPhone
่
11 ผมก็รู้สึกได้ว่ามันข้ามมาเยอะมาก
บอกบอยเนี่ยเป็นคนที่ใช้ iPhone 11 มาตลอดทั้งปี
ใช่ครับ
นะฮะพูดได้เลยว่า
มันดีขึ้นเยอะมาก
กล้อง 12 เนี่ยดีขึ้นเยอะ
ใช่ครับ
ส่วนผมเนี่ยใช้ iPhone 10 นะฮะลากมาหลายปีมากจนกระทั่งแบตบวมเลิกใช้ <laughs> ได้กระโดดมา 11 Pro Max แป๊บหนึ่งแล้วก็เนี่ยมาถึง 12 ตอน 11 เนี่ยผมย้ายมาใช้อันนี้ผมยังไม่ค่อยรู้สึกเลยนะ คือทุกครั้งเนี่ยที่เรายกกล้องขึ้นมาถ่าย iPhone อ่ะแล้วถ้าเราเป็นคนที่ใช้ Android ไปด้วยเราจะรู้สึกมาตลอดว่ากล้อง iPhone เนี่ยไม่เคยสู้ Android ได้เลย
iPhone ดูเรียวไปหน่อยนะ
คือถ่ายมาเนี่ยแสงนะอันดับแรกนะ under ก่อนเลย รับจ้าง under กล้อง iPhone เนี่ยถ่ายปุ๊บนะต้องมานั่ง brightness contrast ยกสว่าง ยกสียกแสงขึ้นทุกอย่างมันจืดไปหมดเลย ต้องทำตลอดเลย พอมาเป็น iPhone 12 เฮ้ยโลกเปลี่ยนโลกเปลี่ยนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ใช่ครับมันมีการปรับแต่งอะไรหลายอย่างแม้กระทั่งทั้งตัวฮาร์ดแวร์ตัวซอฟต์แวร์เองเนี่ยตัวกล้องดีขึ้นเยอะมาก
ใช่ นี้คำถามแรกสำหรับคนที่ใช้ iPhone 11 อยู่ ถามว่า iPhone 12 ดีพอจนต้องเปลี่ยนไหม ถ้าเฉพาะเรื่องกล้องนะครับ คนละโลกเลย
จริงครับ
ดีขึ้นเยอะ
เหมือนตาไปลอกต้อมาครับ
มันดีขึ้นเพราะอะไรนะ เพราะมัน
อย่างแรกเลยอย่างแรกเลยเนี่ยรูรับแสงกล้องหลักอ่ะ
ใส่อะไรเข้ามาบ้าง
มันกว้างขึ้น
ทั้ง 4 รุ่นเลยนะ 12 mini 12 12 Pro 12 Pro Max นะ เลนส์หลักเนี่ย 12 ล้านเขาเนี่ยเป็น f 1.6 หมดเลย
ใช่ของเดิมมัน f 1.8
ใช่ พอ f 1.6 ปุ๊บมันสว่างขึ้นมา
ซึ่ง
2 stop เลยนะ โอ้โห สว่างสดใส
ใช่ครับก็ถ่ายกลางวันก็ดีขึ้น
ใช่
ถ่ายกลางคืนดีขึ้นมากๆคือตอน
<laughs> คือดีขึ้นมากๆ
present อะแต่ก่อนอะ Apple ก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยฉันถ่ายกลางคืนสวยนะ
จริงๆมันมี Night Mode ตั้งแต่ iPhone 11 แล้วใช่ไหม
ใช่ครับแต่คราวนี้แบบเขา proudly present แบบฉันถ่ายกลางคืนสวยฉันถ่ายกลางคืนสวย
คือ Night Mode iPhone 11 เนี่ย ไม่ค่อยมีคนพูดถึงแสดงว่ามันไม่ได้ดีจริง
ดีในระดับที่รับได้
เนาะ
ผมใช้คำนี้
<laughs> ดีในระดับงั้น
ก็ดีนี่ดีแล้วแหละมันก็โอเคแหละดีที่แบบว่ารู้สึกดีกว่าที่ไม่มีในโหมด
ฮะ อ๋อ นะฮะ
แต่คราวนี้เนี่ยมันเป็นแบบ night mode ที่บอกว่าดีอย่างที่อยากได้สักที
ดีแบบว่าพอถ่ายเสร็จอ่ะ หูอย่างนี้เลยใช้คำนี้เลย
นี่แหละ อย่างนี้แหละที่อยากได้ night mode
ทั้งบกบอยแล้วก็ผมนะครับ พอได้ iPhone 12 และ 12 Pro Max มาเราก็ไปลองถ่ายรูปดูนะครับ อันดับแรกเลยที่ผมรู้สึกได้นะ คือใช้ทั้ง iPhone ทั้ง Android นะ พอมาถ่าย 12 นะ ถ่ายภาพนิ่งก่อนนะ กดถ่ายภาพนิ่งเสร็จปุ๊บตอน preview ดูรูปอ่ะ อุ้ยทำไมเหมือน Android เลยอ่ะ คือภาพนะถ่ายเสร็จทีแรกอาจจะทึมๆหน่อย
อ่า
นับ 1 2 3 เนี่ยมีขบวนการคือกด preview ปุ๊บเนี่ยมันภาพมันจะปุ๊บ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 มันจะสว่างขึ้นอ่ะ
เหมือนมีการ generate อะไรบางอย่าง
เหมือนปรับ contrast แล้วเร่ง brightness ขึ้น แล้วก็ไปใส่ sharpen หน่อยนึงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันจะมี 2-3 step อ่ะแล้วอยู่ดีภาพก็สว่างสดใสแล้วก็คมชัดขึ้นมา
ที่จริงมันก็เริ่มมีแล้วนะฮะมันเริ่มมีตั้ง11 ละ
แล้ว เขาจะมีอะไรนะ generating preview นะมันจะมีคำว่า generating preview อ่ะตอนที่ขึ้นมา แล้วเหมือนมันมี process ซึ่งตรงนี้แหละเหมือนสมาร์ทโฟน Android เลย
ใช่ก็คือมันเป็นการเอา AI มาช่วยละ
คือ AI เขาเริ่มมาช่วยเรื่องนี้แล้วนะครับ
แล้วก็นะครับถ้าของ Apple ใช้คำว่า diffusion
อ๋อ Deep Fusion นี
นี่คือ ก็คือจัดการไปใส่รายละเอียดในส่วนที่มืดให้มันเห็นชัดขึ้นปรับแสงปรับ
่ ใช่ ฮะ
contrast ปรับ HDR อะไรทุกอย่างให้ภาพมันดูสวย
ใช่นะครับ
นี่คือ diffusion อ่ะมันคือมีตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วตอนนี้คือพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆละ
ไล่ฟังก์ชัน HDR เนี่ยพอมาใส่ในภาพนิ่งใน 12 เนี่ยเห็นผลชัดเจนมาก ตอนนี้คือกล้อง iPhone 12 ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตาม คุณยกขึ้นมาส่องถ่ายเนี่ย outdoor นะ แบบว่ามีแสงสว่าง มีท้องฟ้า มีเมฆ มีตึกรามบ้านช่อง มีเงา เหลือบเงา เฉลี่ยแสงดี ดีมากๆ ดีมากๆเลย
คือเห็นรายละเอียดในที่เงามืดก็จะเห็นรายละเอียด
ใช่
ไอ้ที่สว่างก็ไม่ได้ขาวโพลน
ครับ แล้วก็ถัดมาสิ่งที่เปลี่ยนแปลงจนตกใจแทบฉี่ราดเลย คือกล้องวิดีโอ เมื่อก่อนกล้องวิดีโอนะ หยิบ iPhone ขึ้นมานะ คือ iPhone เนี่ยชอบใช้ถ่ายวิดีโอเพราะอะไร วิดีโอมันคมชัดไฟล์มันดีเนื้อมันดี
อ่า
bitrate มันแน่น แต่สิ่งที่ไม่ชอบเลยคือสี
อืม
ซีดแล้วก็มืดไม่สว่าง contrast ก็ไม่ดี
อืม
พอมาเป็น iPhone 12 ผมยกขึ้นมาถ่ายวิดีโอ เปลี่ยนจากโหมดภาพนิ่งเป็นวิดีโอเนี่ยฮะปั๊บปุ๊บเนี่ยภาพนี้สว่างวุบขึ้นอย่างนี้เลย โอ้โห ขนลุกตกใจผมพูดกับบกบอยบอก เฮ้ยทำไมเมนูวิดีโอมันสว่างกว่ากล้องภาพนิ่งอีก
สว่าง ธรรมดาเราเคยชินว่าถ่ายมีดูภาพนิ่งเนี่ยมันจะสว่างกว่า
ใช่พอเปลี่ยนมาเป็นวิดีโอเนี่ย นอกจากซูมเข้าไป step หนึ่งนะ crop เข้าไปแล้วยังต้องมืดลงอีกด้วย อันนี้สว่างขึ้นเฉย โอ้โห แล้วปรับเป็นเลนส์วายก็ยังสว่างอยู่ คือเลนส์วายเลนส์ปกติเนี่ยได้เท่ากันเลยสว่างเท่ากัน
เพราะ Apple บอกเลยว่ารุ่นนี้มี Dolby Vision
เพราะว่า iPhone 12 เนี่ย Apple โฆษณาว่าเขามีระบบ HDR Dolby Vision ผมก็ไปเปิดเลยใน Setting นี่ใครยังไม่เคยเปิดนะ ใครมี iPhone 12 นะ จะสอนเลยนี่ไปดูเลยนะฮะ คุณเปิดมาใน Setting นะ ไล่ขึ้นมาเลยตรง Camera เดี๋ยวหา Camera ก่อนนี่ Camera ปั๊บ คุณลงมาข้างล่างสุดเลย Smart HDR นี่ Smart HDR ถ้าใครยังไม่ได้on
อืม
เลยนะ คราวนี้เวลาคุณถ่ายวิดีโอนะ โอ้โหบรรเจิดเลิศประเสริฐศรี เรียกว่าประเสริฐศรีมณีเด้ง
คือสวยสวยทั้งภาพสวยทุกเวลา
สวย สวยเวอร์สวยแบบผมถ่ายคลิปหนึ่งบน ไอเขาเรียกอะไรระเบียงเนี่ยระเบียงตึกสามย่านมิตรทาวน์อ่ะนะฮะตรงดาดฟ้าถ่ายช็อตหนึ่งนะตอนประมาณ
เรื่องของ
5:40 กว่าๆโพสต์ลงไปนะมีแต่คนถามโอ้พี่มันได้ขนาดนี้เลยนี่ต้องปรับแต่งเลยไหมไม่ได้ปรับแต่งเลยครับถ่ายปุ๊บกดโพสต์ปั๊บเลยได้แบบนี้เลยสุดๆอ่ะวันนี้เราไปลองมานะครับเดี๋ยวเราจะไล่ตั้งแต่ต้นเลยเดี๋ยวเราเปิดแกลเลอรี่ให้ดูว่าเราไปลองถ่ายอะไรมาบ้างวันแรกเนี่ยบกบอยก็ไปกับผมไปกับ True เนาะไปที่เขานั่งรถ
รอบกรุงเทพ
บัส กินข้าวเย็นแล้วก็ชมวิวกรุงเทพชั้นในเราก็ถ่ายมาให้ดูนะครับก็มีมุมสวยๆเยอะแยะเลยนะฮะอ่ะอันดับแรกผมให้ดูเครื่องผมก่อนนะอันนี้เป็นช็อตเราถ่ายวิดีโอที่ตอนที่รถวิ่งผ่านฝนตกด้วยนะฮะฝนตกประมาณเย็นๆวิ่งผ่านวัดไตรมิตรครับนี่ให้ดูโอ้โหแสงแบบว่า นี่ย้อนแสงนะตอนเย็นๆนี่
แต่มีแสงพระอาทิตย์มาหน่อยๆนึง
5:44 ฝนตกมีละอองฝนเกาะอยู่ที่หน้าต่างรถนะฮะสว่างเฉลี่ยแสงดีมากๆของบกบอยถ่ายอะไรมั้งครับนี่อันนี้ผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสวยสวยมาก
ใช่คืออย่างแรกคือความนิ่ง
กันสั่นดี
ใช่การสั่นคือที่จริงตอน11อะที่รีวิวกันเนี่ยตอนนั้นเราก็รู้สึกว่ามันก็นิ่งแล้วนะ
ใช่
ถือเดินแบบแต่คราวเนี้ยมันนิ่งเหมือนกับเหมือนถือ gimbal แล้ว
ใช่เหมือนใส่ gimbal เลยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้เราอยู่บนรถเราแค่เกร็งมือไว้เฉยๆแล้วรถก็วิ่งไปเนาะเหมือนเป็น dolly เหมือนเป็นขา dolly ธรรมชาตินี่ผ่านวงเวียนโอเดียนนะฮะวงเวียนโอเดียนโอ้โหสวยยังกระช็อตในหนังอ่ะอันเนี้ย
แล้วสีแดงคือแบบแดงสวยอะ
แดงสดแดงสวยแดงเข้มอันนี้คือโพเพโพเพแล้วถ่ายบนรถด้วยนะฮะผมจะให้ดูที่ผมไปถ่ายบนยอดตึกสามย่านมิตรทาวน์ดีกว่านะฮะผมจะให้คุณผู้ชมดูช็อตนี้นะครับแล้วคุณผู้ชมทุกคนเตรียมตัวนะฮะใครยังไม่ได้เข้าส้วมนี้ระวังอุจจาระราดนะครับดูนะครับดูเลยช็อตนี้นี่หูยภูมิใจนำเสนอมากนี่ถ่ายตอน 5:41 ของอีกวันหนึ่งบนยอดตึกมิตรทาวน์นะครับฟ้าโพเพโพเพแล้ว pan เปิด HDR เต็มโหมดแล้วเดินถือมือเปล่าเดินแบบไม่ต้องย่องด้วยเดินแบบเฉยๆเลยไม่ต้องพยายามให้มันนิ่งอ่ะคือตั้งใจจะเดินให้มันแบบธรรมดามากๆครับเพื่อให้รู้ว่ามันมีประสิทธิภาพเป็นยังไงนี่ครับดูครับดูช็อตเดินครับโอ้โห มีแต่คนถามพี่แอบใส่ gimbal หรือเปล่าเปล่าครับไม่ได้แอบเลยแล้ว dynamic ดีมากนี่เปิด wide เลยนะเปิด wide โอ้โหดูแสงสิ บรรยากาศสุดยอดมากๆนะครับเมฆบนท้องฟ้าสวยสวยเลยถ่ายออกมาดีมากๆสุดยอดมากช็อตนี้ลง Facebook ไปทุกคนฮือฮาผมยอมรับเลยอ่ะคือแบบเฮ้ยดีขึ้นเยอะจริงๆดีขึ้นเยอะมากๆอ่ะผมถ่ายตัวเองเดินเซลฟี่ด้วยกล้องหน้าแล้วก็ดูกันสั่นนี่ช็อตนี้เดินให้ดูตึ๊กตึ๊กนี่คือเดินถือไปมือก็เด้งดึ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 งอย่างนี้เลยนะนี่ออกมาเป็นแบบนี้
กล้องหน้าก็กว้างผมรู้สึกว่ามัน
เลนส์กว้างดีนะ
กว้างดีครับเก็บ
ได้แบบว่าเกือบครึ่งตัวถือว่าใช้ได้เลย
คือถ้าแบบต่อไม้เซลฟี่อีกสักหน่อยเนี่ยยืดไปนิดนึงเนี่ยคือกว้างเลย
ใช่ครับ สวยงามสวยงามมีหลายช็อตนะครับที่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ผมเดินนี่ผมเดินแบบตรงลานกว้างๆดูสิครับฟืบฟืบโอ้โหเป็นไง
อันนี้เปิดวายได้ไหมฮะ
ใช่วายสุดเลยครับเดินเลย เวลาเราจะเดินหรือว่าเราจะเคลื่อนที่เนี่ยเราเปิด wide สุดแล้วมันจะ move ทุกอย่างมันจะ move สวยเจ๋งมากแสงดี
แสง มันไม่วูบวาบไม่วูบวาบอะไรเงี้ย
ใช่แล้วทีนี้พอเริ่มฟ้ามืดหน่อยนะฮะฟ้ามืดหน่อยเราก็เริ่มถ่ายช็อตที่มันยากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นภาพนิ่งนี่ภาพนิ่งโพเพโพเพ 6:05เป็นไงเจอมีทั้งแสงไฟแล้วก็แสงธรรมชาติที่ยังเหลือเล็กน้อย
และฟ้าก็ยังเป็นสีน้ำเงินอยู่
ฟ้าเป็นสีแบบบลูๆเลยสวยนะฮะแล้วเฉลี่ยด้านหน้าด้านหลังมีพระจันทร์ด้วยวันนั้นโอ้โห สุดจริงๆนี่ดูดิโอ้โห นี่คือภาพ Night Mode นะครับ Night Mode ของ iPhone เนี่ยมันจะมีให้เราตั้งค่า
ใช่ครับ คือมันจะเป็นที่จริงมันจะ detect อัตโนมัติตามสภาพแสง ถ้าเกิดมันมืดแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นมาปึ้งสีเหลืองๆว่า1วิ2วิ5วิ ถ้ามืดตื้อๆเลย
ใช่
20 วิ 30 วิสำหรับถ่ายดาวเนี่ย
ใช่
ที่จริงผมอยากจะเอาไปถ่ายดาวมากเลยตอนเนี้ย
ใช่ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าถ้าเราจะให้เขา auto เขาก็จะคำนวณให้เลยว่าตรงนั้นมืดมากเขาก็จะเปิดสัก3วิให้ถ้ามืดน้อยๆก็เปิดวิเดียวแต่เราฝืนได้เราปรับเป็น
อ่า
manual เรากดปุ๊บเราสไลด์เลยเราอยากได้กี่วิ เอา3วิแล้วกดชุบมันจะได้ภาพแบบสว่างเป็นพิเศษ ออกมาเป็นแบบนี้เลยสวยสวยชอบมากนะฮะมีช็อตหนึ่งที่ผมเรียกว่าช็อตชนะเลิศผมเลยนะเดี๋ยวผมหาก่อน มันสว่างสดใสแหมมันดูดีจริงๆนี่ผมชอบช็อตนี้เห็นพระจันทร์เห็นเมฆบนท้องฟ้านี่ตอน
อืม
6:30 คือฟ้ามืดแล้วนะครับบางคนอาจจะบอกว่ามันสว่างกว่าขนาดนั้นเลยเหรอถ้าเทียบกับกล้อง iPhone 11 ผมมีหลักฐานหนึ่งให้คุณผู้ชมดู เนี่ยตอนที่ถ่ายช็อตเนี้ย
อ่า
ตอนที่ถ่ายช็อตที่อัดหน้าจออยู่นี้นะฮะช็อตนี้นะครับผมเอา iPhone 11 Pro Max มายืนถ่ายเครื่อง iPhone 12 อีกทีหนึ่ง
อืม
คุณผู้ชมจะเห็นว่าภาพจากกล้อง iPhone 11 Pro Max เนี่ยมองไปฉากหลังเนี่ยมันสว่างได้เท่านี้มันมืดๆอ่ะแล้วดูในกล้อง iPhone 12 ดิ
สว่างวืบ
คนละโลกเลยคนละความสว่างคนละเรื่องเลยนะฮะดูดิโอ้โหนี่คือความแตกต่างผมถ่ายไปผมนึกในใจทำไงเราถึงจะยกตัวอย่างให้เขารู้ได้ว่า 11 กับ 12 มันต่างกันยังไงนี่ฮะช็อตนี้เลย
อืม
นึกขึ้นได้เฮ้ยเรามี 11 นี่มาแล้วก็ถ่าย 11 ซ้อน 12 ให้ดูสิออกมาเป็นแบบนี้อ่ะโอ้โหมันสว่างต่างกันมากถ้าใครคิดไม่ออกว่ามันต่างกันแค่ไหนดูช็อตนี้ช็อตเดียวแล้วคุณเข้าใจชีวิตเลย <laughs> ตัดสินใจได้เลย
คือตอนนี้มันเลยกลายเป็นว่าเราอยากจะถ่ายอะไรกลางคืนด้วย iPhone เนี่ยเรารู้สึกมั่นใจกว่าเดิมมากขึ้นแต่ก่อนจะแอบนิดนึงกลัวมันจะมืดจะไม่สวยจะมีน้อยมีมืดมืด
ใช่ แล้ว ปัญหาคือตอนนี้คนจะตัดสินใจไม่ถูกจะซื้อ 12 หรือ 12 Pro หรือ 12 Pro Max ตกลงกล้องมันต่างกันยังไง
มันมีต่างกันถ้า 12ถ้า 12 ธรรมดากับ 12 Pro Max เนี่ยไปเยอะเพราะว่า
ครับ ครับ แน่
ทั้งตัวกล้องเอง
ครับ
ก็อันนี้เป็น 3 เลนส์ตัวนี้เป็น 2 เลนส์
ครับ
ตัวซีรีส์ Pro ขึ้นมาก็จะมีตัว LiDAR เพิ่มขึ้นมาด้วยช่วยเรื่องของการโฟกัสทั้งในตอนกลางคืนแล้วก็โฟกัสอ่ะค่อนข้างแทบจะไม่หลุดเลย
นั่นไง
ในการถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพนิ่งมันคือโฟกัสมันจะเร็วมาก
ฮะ ใช่
แล้วก็คือการถ่ายอะไรที่มันมีการของทำ depth เนี่ยก็ทำได้ดีค่อนข้างดีมาก
ฮะ แต่ถ้าถามผมนะ 12 ก็ดีแล้วอะทำได้ดีมากๆเลย12 มินิก็ได้ 12 มินิติดเรื่องเดียวเห็นคนบ่นเรื่องแบตเนาะพอมันเป็น 5G
มันตัวมันเล็ก
5G ปุ๊บแบตมันน้อย แล้วก็มันจะดูดแบตหมดเร็วหน่อย อาจจะอยู่ได้ไม่ถึงวัน แต่ 12 เนี่ย ผมลองดูแล้วก็ปิมปิม
เราอยู่ Apple เราจะอยู่กันแบบปริม
เย็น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 แย่ เย็นเย็นในชีวิตตื่นเต้นมาก
ๆเราจะเกรงๆนิดนึง
จะรอดไหมนะฮะแต่ว่าก็โอเค ถือว่ามันเบาเล็กสบายใช้ง่าย 6.1 ถือมือเดียวได้อะนะฮะใช้งานพิมพ์ปัดหน้าจอได้มือเดียวได้ง่าย พอเป็น 12 Pro ก็สแตนเลสหนักขึ้นมานิดนึง 12 Pro Max ก็ทั้งหนักและใหญ่
นิดนึง
แต่ว่าสิ่งที่คุณได้เพิ่มขึ้นมาคืออะไร คือซูมอีกจุด5จาก 2 เป็น 2.5 ได้อีกกึกหนึ่ง
นิดนึง
แต่อีกกึกหนึ่งเนี่ยจริง ๆ มันดูเหมือนไม่มีความหมายนะ แต่สมมติอะในชีวิตจริงอะเราต้องซูมวิดีโอมากกว่า 2.5 เลยจากนั้นไปมันเป็นดิจิทัล การที่เป็นตัวคูณ 2.5 กับ 2.0 เนี่ย มันทำให้คุณไปได้ไกลกว่านะ คุณไปดิจิทัลเนี่ย คุณไปสัก 3.8 5.0 หรือ 6 จุดกว่าๆเนี่ย ตัว 2.5 รายละเอียดยังอยู่เยอะกว่า คุ้มกว่านะฮะ ถ้าต้องใช้ซูมเยอะๆ ไป 12 Pro แล้วก็โฟกัสแบบไม่มีหลุดเลย
ใช่
ลองเอาช็อตที่แบบว่านางบ่งนางแบบเดินหน่อยฮะนี่
ได้เดี๋ยวลองดูกันมีอันนี้น้องนางแบบ
นี่ อันนี้เดินตามน้องนางแบบใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
ปั๊บมานี่เห็นไหมฮะเดินมา
ถือมือนะครับขอยืนยันอีกทีว่าเราไม่ได้ใส่ gimbal นะครับตอนนี้
ใช่ เดินถือมือเปล่าครับ เดินถ่ายดื้อๆเลยนะฮะ ออกมาเป็นแบบนี้เลย แล้วโฟกัสเข้าตลอด มี foreground มาแทรก ปุ๊บปั๊บออกจาก foreground ก็ยังชัดอยู่
แล้วก็แสงก็ไม่วูบวาบ
แสงไม่วูบวาบ เอาอันช็อตที่ทิ้วลงมาจากท้องฟ้า มีอันไหนนะจำไหมจำได้ไหมนี่นี่นี่อันนี้
เดี๋ยว
ปกติเราถ่ายจากท้องฟ้าเป็นเมฆนะ ลงมาหาบ้าน ลงมาหาสระว่ายน้ำนะครับ ต้องวูบ ถ่ายวิดีโอนะฮะ ต้องวูบ อันนี้ไม่วูบครับ เป็นไอริสเดียวเลย นี่ เป็นไง HDR ของเขาสุดติ่ง
เนี่ย
กระดิ่งโดเรมอน สวย dynamic ดีมาก สุดยอด
คือในความรู้สึกแบบแค่เอาไว้เก็บถ่าย footage อ่ะก็ยังสวยคือแบบเดินเดินเดินถ่ายทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันภาพทุกอย่างมันคมหมดเลยแล้วก็มันไป
ใช่
4K ได้เลย
ได้ครับ อันนี้ประมาณนี้พอละ สรุปก็คือเราไม่เคยชมกล้อง iPhone เลย
ไม่เคยชมเยอะขนาดนี้
ตั้งแต่เราทำคอนเทนต์มานะครับ ตั้งแต่เราทำล้ำหน้าโชว์มา เราไม่เคยชมกล้อง iPhone เลย เพราะกล้อง iPhone ไม่เคยสู้กล้อง Android ได้เลย แต่วันนี้ต้องมานั่งชมเขาเลย เพราะว่าเขาก็สู้จนได้ดีนะ เขาก็เอาจนได้ดีอ่ะ
ผมว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจในการใช้งานในทุกสถานการณ์
ใช่ คือไม่แพ้ Android แล้วทุกวันนี้ใครใช้ iPhone เนี่ย คุณคุยได้เลยว่ากล้องคุณเนี่ยดีไม่แพ้ Android สว่างสดใสทำหน้าชัดหลังเบลอโบกง bokeh เสียอย่างเดียวคือทำหน้าเนียนได้ไม่เท่า Android แค่นั้นเอง
ถ้าใครอยากชอบเรียวๆธรรมชาติเนี่ยก็ยังชอบก็มีคนชอบสายนั้นอยู่
ถ้าใครที่หนังหน้าดีอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็ไม่ห่วงเรื่องรอยตีนกาบนใบหน้าอย่างผมเนี่ยนะ ถ่ายไปเถอะนะฮะ ดีเลย ยิ่งถ่ายวิดีโอยิ่งโคตรดี
ผมยังมองว่าเนี่ยการที่ iPhone ขึ้นมาได้ขนาดนี้ปีหน้าเนี่ย Android ต้องรีบหนีอีก
นั่นไงนะฮะ
เพราะว่าโดนคือทางฝั่งเนี่ยเขาก็ไล่มาแล้วแหละ
ใช่
คือถ้าเกิดยังไม่หนีกันไปเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวจะกลายเป็น iPhone แซงขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะสนุกกัน
<laughs> นะอ่ะใครที่ตัดสินใจเรื่องกล้องของ iPhone 12 อยู่นะครับ ตัดสินใจได้เลยดูคลิปนี้แล้ว เราเลือกเลยเลือกขนาดที่คุณต้องการพอ เพราะว่าผมว่าไม่ว่าตัวไหนก็ถ่ายได้ดีเท่าๆกันเลย